กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับ ผมนายแพทย์อำพล จินดาวัฒนะขออนุญาตหารือเรื่องประเด็นการรับมือมัจจุราชสีเขียวขอเปลี่ยนเงียบเป็นสีเขียวนะครับ การระบาด ของจอกหูหนูยักษ์ทั่วประเทศท่านประธานที่เคารพครับเมื่อ ต้นปี 2565 ผมได้ลงไปทำงานในพื้นที่จังหวัดพัทลุงที่ทะเลน้อยนะครับ พบปัญหาที่ ประชาชนร้องเรียนแล้วก็เป็นปัญหาที่ชัดเจนคือการระบาดของจอกหูหนูยักษ์ นะครับซึ่งเป็นเฟิร์นน้ำต่างถิ่นจากอเมริกาใต้ ซึ่งเป็นวัชพืชที่ถือว่าร้ายแรงที่สุดในโลกชนิดหนึ่ง นะครับแพร่ระบาด จอกหูหนูยักษ์เนี่ยนะครับในภาพจะเห็นว่า เป็นพืชลอยน้ำไม่มีรากครับแตกหักง่ายแพร่ขยายเร็วมากนะครับ2 เท่าใน4 วันขยายครอบคลุมพื้นน้ำนะครับพืชท้องถิ่นจะตายน้ำขาดออกซิเจนกระทบกับสัตว์น้ำและกีดขวางการ เส้นทางการจราจรทางน้ำ มีปัญหารุนแรงมาก มีการวิจัยพบว่าการแก้ปัญหานี้มีค่าใช้จ่ายสูงมหาศาลนะครับถึงจะจัดการได้ บ้านเรามีกฎหมายที่กระทรวงเกษตรดูแลอยู่ห้ามนำเข้านะครับแต่ปรากฏว่าวันนี้ไม่ต้องพูดถึงกฎหมายนั้นแล้วเพราะเรื่องนี้ระบาดไปทั่วประเทศมีการนำเข้ามาและระบาดแล้ว เมื่อเดือนมิถุนายน 2565 กับผมได้หารือท่านประธานครั้งหนึ่งในปัญหานี้ที่รับมาจากทะเลน้อยพัทลุง ไปยังกระทรวงเกษตรนะครับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ทางกระทรวงเกษตรก็บอกมีกฎหมายห้ามนำเข้าแต่มันที่ผมเรียนแล้วมันกระจายไปทั่วประเทศแล้วล่ะครับ แล้วก็กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมได้ตอบว่าไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากนัก น่าหนักใจครับท่านประธาน ขอย้อนภาพกลับไปนิดหนึ่งครับกลับไปนิดหนึ่ง ครับกลับไปสักภาพหนึ่งครับ ในปีที่แล้ว 2565 ผมได้มีโอกาสไปทำงานที่จังหวัดอุดรธานี เราก็มีชื่อเสียงมากในเรื่องทะเลบัวแดงที่กุมภวาปีนะครับพอไปก็พบว่าปัญหาจอกหูหนูยักษ์ระบาดเต็มไปหมด แล้วก็มีความรุนแรง มีชาวบ้านก็ร้องเรียนที่กระทบต่อการท่องเที่ยวของเขา ทะเลแดงบัวแดงจะลดลงไปแล้วก็กีดขวางการจราจรอย่างมาก พิไปที่นั่นนะครับ ขอภาพถัดไปนะครับ นี่ครับหนาแน่นมากนะเต็มไปหมดละ ขยาย2 เท่าใน4 วันต่อไปเลยครับ ภาพบนนะฮะเราจะเห็นมีแพแบ็คโฮ ที่มีการตักจอกหูหนูยักษ์วิธีกำจัดมีวิธีเดียวคือทางกายภาพคือเอามันขึ้นต้องสู้กับมันจากการระบาดนี้กับการนำขึ้นมา กระจายทั่วไปหมด เรื่องนี้ล่าสุดครับมกราคมวันที่19ได้มีโอกาสลงไปที่บึงโขงหลงบึงกาฬนะครับ สมัยก่อนไม่เคยได้เห็นปัญหานี้ภาพข้างล่างคือบัวแดงที่บึงโขงหลงนะครับขอไปเป็นภาพสุดท้ายเลยนะครับ พบว่าขณะนี้เป็นเรื่องที่ชาวบ้าน ร้องเบอร์หนึ่งเลยคือจอกหูหนูยักษ์ระบาดในบึงโขงหลงนะครับแล้วก็กระจายไปทั่ว <coughs> บัวแดงที่เห็นอยู่ในภาพเนี่ยต่อไปในอนาคตก็จะแทนด้วยจอกหูหนูยักษ์ทั้งหมดถ้าไม่มีการจัดการที่ทันท่วงที ชาวบ้านบอกว่า ผู้นำท่องเที่ยวที่นั่นบอกว่าขณะนี้ มีเรือเป็นแพแบบที่ตักแบบที่เห็นสักครู่นะครับของโยธามาตักจอกหูหนูยักษ์เนี่ยสองคันสองลำ เรียกว่าสองคันก็ได้ขณะนี้กำลังจะย้ายไปที่จังหวัดอื่นเพราะว่าไม่มีงบประมาณแล้วนะครับเพราะฉะนั้นที่บึงโขงหลงก็จะไม่มีการตักจอกหูหนูยักษ์ขึ้นมันก็จะบุกรุกอย่างรุนแรงเพราะมันเป็นมัจจุราชสีเขียวที่เป็นภัยเงียบที่รุนแรงนะครับ ถามว่าอบจ.จัดการได้ไหมอบจ.ก็ไม่มีงบประมาณไม่มีเครื่องมือที่จะจัดการชาวบ้านก็นั่งดูปัญหานี้ตาปริบๆผมถึงกราบเรียนว่าเป็นภัยเงียบภัยสีเขียวที่เงียบ แล้วก็รุกไปเรื่อยๆแหล่งน้ำจืด ลักษณะเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำเนี่ยก็จะเจอปัญหานี้ทั่วประเทศนะครับเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างให้เห็นว่ากระจายไปแล้วจริงๆทั่วประเทศจริงๆ ขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานว่าขออนุญาตหารือท่านประธานไปถึงนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติผมพยายามจะมองกลไกที่อาจจะต้องช่วยมาดูภาพรวม นะครับท่านจะดูตรงนี้อย่างไรท่านทราบปัญหาไหมและจะจัดการอย่างไรครับขอถามไปที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมอีกทีหนึ่งท่านมีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมมีกรมต่างๆที่เกี่ยวข้องปัญหานี้ใหญ่หลวงและ ไปอย่างเงียบๆทำลายทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเราอย่างมาก จะทำยังไงครับ หลายหน่วยงานเกี่ยวข้องก็เลยทำให้การแก้ปัญหานี้ขาดพลังหรือไม่ นะครับ ถามไปที่กระทรวงมหาดไทยด้วยเท่าที่ดูก็คือมีส่วนราชการของท่านได้ทำ แล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จะผนึกกำลังทำการแก้ปัญหาภัยเงียบภัยสีเขียวนี้ได้อย่างไรก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินนะครับถ้าไปในสภาพนี้ที่กับผมกราบเรียนท่านประธานเห็นมา3 ปีจากการลงพื้นที่ต่างๆเนี่ย เรื่องนี้ สายเกินแน่ๆถ้าอยู่ในสภาพการแก้ปัญหาเพียงเล็กๆน้อยๆเท่านี้นะครับเราจะเอาชนะมันไม่ได้แล้วเราจะเป็น เรียกว่าแพ้เรื่องนี้ในที่สุดเพราะฉะนั้นขออนุญาตกราบเรียนหารือเป็นครั้งที่2ไปยังหน่วยงาน ที่ผมกราบเรียนไปแล้วข้างต้นนะครับกราบขอบพระคุณท่านประธานครับ